A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time won't you sing with me? Thank you for singing with me.
หนูเนต้าดู ABC ด้วยจ้า 2 3 4 5 6 อ้าว โอ้หาวนอนครับ
ลิงห้าตัวกระโดดอยู่บนเตียงหนึ่งตัวล้มลงหัวชนหัวปูนายเรียกพ่อมาพ่อบอกว่าไง
พ่อบอกไม่ให้กระโดดบนเตียง
หนึ่ง
หนูกระโดดบนเตียงป่ะลูก
สอง
ไม่กระโดดครับ
สามสี่
ครับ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 
ลิงสี่ตัวกระโดดอยู่บนเตียงหนึ่งตัวล้มลงหัวชนหัวปูนายเรียกพ่อมาพ่อบอกว่าไง
พ่อบอกไม่ให้กระโดดบนเตียง
ดูขาเด็กน้อยสิ
หนึ่ง สอง สามลิงสามตัวกระโดดอยู่บนเตียงหนึ่งตัวล้มลงหัวชนหัวปูนายเรียกพ่อมาพ่อบอกว่าไง
ดูลิงใหญ่เลย
พ่อบอกไม่ให้กระโดดบนเตียง
หนึ่ง สอง
ขอบคุณรถสวยๆนะครับ จากพี่เก่งแล้วก็
ลิงสองตัวกระโดดอยู่บนเตียง
พี่โบด้วยนะครับดู ไฮบริดเลยยังไม่ได้ขับเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ลองนั่งดูแล้วครับ
นายเรียกพ่อมา พ่อบอกว่า
มีที่วางแก้วนมด้วยนะครับ
ไม่ให้กระโดด
โอ้โห คันใหญ่มาก ไม่มีที่จอดแล้วเนต้า
หนึ่ง
ยังนั่งไม่ได้ครับคันนี้ เดี๋ยวให้โตกว่านี้ก่อนนะครับ นั่งได้ก็ต้องเข็นตลอดเวลาเลย แต่คันนี้นั่งได้แล้วครับ
อยู่บน
นั่งอยู่คนเดียวช
ก็ล้มลง
มทีวีเหรอลูก
หัว
เหรอครับ
แม่เรียกพ่อ
เหรอครับ
มาพ่อบอกว่าไง
ครับผม
ไม่ให้กระโดด
คุณแม่ไปไหนครับ คุณแม่ไปเที่ยวเหรอลูก โอ้
สอง
อ่ะกดกดกด
สาม
กดกดกดเร็ว
ห้า
นั่งเล่นสบายเลยเดิน วิ่งได้ด้วย รถคันนี้วิ่งได้ด้วย นี่
ลิงห้าตัวไม่กระโดดอยู่บนเตียงลิงไม่ล้มลงหัวชนหัว แม่เรียกพ่อมาพ่อบอกว่า
ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ วันนี้ถ่ายมาให้ดูวันสบายๆเนต้า จ๊ะเอ
สอง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สี่
สวัสดีค่ะ เอาหมุนได้ลูกหมุนได้เร็ว ว้า ครับ ครับผม หนูนอนตื่นตั้งแต่ เที่ยงครึ่งแล้ว
สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพลงเด็กใหม่ๆของนุ่นและน้องภูมินะคะ
จ้ะ จ้า โอเคครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ 5 นาทีนะครับ